สวัสดีจ้า พี่น้องเอฟซีทุกคนจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าแอ๋วนะจ้า มื้อนี้มาถ่ายคลิปจ้าพี่น้อง แม่หมูป้าแอ๋วคลอดลูกอีกแล้วจ้า เงินแบงค์ใบพันของป้าแอ๋วนะจ้า คลอดออกมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง ในรอบนี้คลอดออกมาหลายจ้า แม่หมูลูกดกคอกนี่ ลูกดกคักแม่นี่แม่บุญเกิด ได้ลูกหมูน้อย18ตัว เบิ่งแหน่พี่น้องปล่อยใส่กันพู้นน่ะ 18ตัว เต้านมบ่พอส่ำดอก ป้าสิได้เอาไปเลี้ยงนมขวดอยู่บ้านอยู่ ให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นก่อนจ้า สลับกันกิน นี่เบิ่งเอาปล่อยใส่กันเบิดทั้ง18ตัวพี่น้อง ลุงลาวเอาใส่กัน จับใส่กะละมังมันก็ฮ้อง มื้อแลงจั่งสิแยกออก แล่นเป็นส่วนๆอยู่ 18ตัว แม่หมูลูกดก ท้องใหญ่ๆน่ะจ้ะพี่น้อง เคยถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอยู่ จะได้แยกไปเลี้ยงนมขวดอยู่บ้านหกตัวเนาะ ให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นก่อน พอได้มีสารอาหาร มีภูมิต้านทานโรค สลับกันกินแล้วล่ะตั้งแต่มื้อคืนนี้ คลอดตี 3จ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนี่ ป้าแอ๋วมาถ่ายอีกนี่ตอนเที่ยง มาถ่ายคลิปอีกตอนเที่ยง ตอนคลอดใหม่ๆหั้นยังแยกเพิ่นอยู่ สลับกันกินอยู่ พอสายมาแหน่เริ่มแข็งแรง บ่อยากอยู่ในกะละมังแล้วบัดนี้ ฮ้อง ฮ้องอยากออกจากกะละมัง จับใส่กะละมังแล้วบ่อยากอยู่ ลุงก็เลยปล่อยลงมาหาแม่เบิด นี่ ออกมาหาเลาะเล่น ตัวกินก็มี ตัวเลาะก็มี ช่วงนี้แม่เพิ่นบ่ทันค่อยลุกปานใดจ้ะ เพิ่นเพลียเนาะ คลอดลูกใหม่ ลูกก็หลายโต สิมีแต่อยากนอน อาหารก็บ่ทันกินเด้นี่ อาหารเอาให้มื้อเช้านี้ ว่าแม่นเพิ่นสิกิน ผสมยาแก้อักเสบให้ บ่กิน ดมๆแล้วก็นอน เพลีย แม่หมูบางตัวก็กินเร็ว บางตัวก็กินช้า เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิลองเอาให้กินอีก ถ้าบ่กินก็เป็นมื้ออื่นเช้าพู้นละ